ดับมั่นกัมพูชา หลังใช้ไฟเวียดนามดับแล้วดับอีก แถมเน็ตก็ห่วย ทำบ่อนใกล้เจ๊ง ชาวเขมรโวยลั่นเลยค่ะ หลังจากถูกนานาชาติจับตาว่าเป็นแหล่งกลางอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติ โดยเฉพาะเมืองปอยเปตเนี่ยกัมพูชาก็เริ่มถูกกดดันหนักมากจากมาตรการของไทย แต่ว่าสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นค่ะ มันไม่ได้เป็นชัยชนะเลยอย่างที่หวัง แต่มันกลับกลายเป็นปัญหาใหญ่หลวงที่ย้อนกลับมาเล่นงานตัวเองซะอย่างนั้นค่ะ โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ไทยก็ได้เริ่มเปิดเกมก่อน ปิดด่านชายแดนอย่างเป็นระบบ โดยนายประเสริฐจันทรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้มีการออกแถลงถึงความคืบหน้ามาตรการจัดการกับอาชญากรรมออนไลน์ โดยเฉพาะการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ซึ่งก็มีผลอย่างชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นสถิติการแจ้งความออนไลน์ ลดลงทันทีค่ะจาก หนึ่งพันสามร้อย ราย เหลือแค่ เก้าร้อย รายภายในระยะเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนพื้นที่เป้าหมายก็คือปอยเปตนี่แหละค่ะ ซึ่งถูกระบุโดย ยู เอ็น โอ ดี ซี ว่าเป็นศูนย์กลางเครือข่าย scam center ระดับโลก และไทยค่ะก็ยังเดินหน้าใช้มาตรการขั้นต่อไป เช่นการบล็อกบัญชีม้า ควบคุมการถอนเงินผ่านระบบสแกนหน้า พัฒนาแพลตฟอร์มคืนเงิน คุม Sender Name และตั้งหน่วยเฉพาะกิจ สปอทและหลังจากที่ไทยได้มีการปิดด่านกัมพูชานะคะ ก็ต้องบอกว่าแสดงอาการท่าทีตอบโต้เบาๆ ด้วยการตัดขาดการรับไฟจากไทยเองเลยค่ะ แล้วก็หันไปใช้ของเวียดนามแทน แต่ว่าผลที่ตามมาเนี่ยคุณผู้ชมก็คือไฟตกไฟดับแทบทั้งคืนเลย คนในปอยเปตนะคะ หรือว่าพวกคนเขมรเนี่ยบ่นกันยับเลย ใน TikTok ก็บ่นกันนะคะ ร้านคงร้านค้าร้านทำเล็บทำงานกันไม่ได้ ไฟไม่มีใช้คุณผู้ชมต้องเปิดไฟจากโทรศัพท์เนี่ยใช้กัน เครื่องไฟฟ้าเขาบอกว่าก็เสียหายไปเยอะ ส่วนเครื่องปั่นไฟค่ะก็ดังกระหึ่มทั้งเมืองเลย โดยเฉพาะในพื้นที่ปอยเปตเนี่ยที่ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ของบ่อนคาสิโนและก็เป็นชุมชนชาวบ้าน รายงานระบุค่ะว่าไฟดับเป็นช่วงๆ สองถึงสาม นาที แล้วก็กลับมาใหม่ แล้วก็ดับอีกใน ห้าถึงสี่ นาที ซึ่งเป็นแบบนี้ทั้งวันทั้งคืน เครื่องใช้ไฟฟ้าพังหลายรายการค่ะ เครื่องปั่นไฟก็ถูกนำมาติดตั้งหลายจุด เสียงเนี่ยดังกระหึ่มไปหมดเลย ชาวบ้านถึงกับบ่นเลยนะคะ บอกว่าตัดเองปั่นเองไม่เกรงใจใครจริงๆ ซึ่งเขมรนะคะที่หันไปใช้ไฟเวียดนามเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาไม่รู้หรอว่าเวียดนามเองก็มีวิกฤตพลังงานอยู่แล้ว ไฟเขาเองก็ยังไม่พอใช้ในหลายจังหวัดเลยค่ะ โรงงานในเวียดนามก็ต้องปิดชั่วคราว บางที่ก็ต้องลดเวลาเปิดปิด จนทำให้โรงงานใหญ่ๆเขาย้ายฐานผลิตหนีกันไปหมดแล้ว ประเทศตัวเขาเองเนี่ยยังใช้ไม่พอเลย แล้วจะเอาไฟจากไหนมาช่วยเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ซึ่งผลกระทบจากเรื่องนี้ค่ะก็คือว่าชาวบ้านเนี่ยอยู่กันไม่ได้ไงคุณผู้ชม แม่ค้าผู้ประกอบการเดือดร้อนแต่ที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือบ่อนคาสิโนที่รับผลกระทบหนักสุด ระบบไฟไม่เสถียรก็ทำให้ระบบพนันล่มไปด้วย ลูกค้าก็หนีเลยค่ะ และยิ่งเมื่อไทยปิดด่าน คนไทยจะข้ามไปเล่นเนี่ยก็ไม่ได้ บ่อนที่ปอยเปตก็เข้าสู่ภาวะ ลูกค้าหายรายได้หดทันที หลายแห่งนะคุณผู้ชมต้องปรับกลยุทธ์แบบที่ไม่เคยทำมาก่อน กระทบทั้งร้านค้าระบบจองระบบแลกเงินดิจิทัล ไปจนถึงโต๊ะพนันที่ต้องใช้ระบบออนไลน์ ทำให้คาสิโนนะคะก็ต้องหยุดบริการบางเครื่องไปชั่วคราว เพราะว่าระบบมันไม่เสถียร ล่าสุดค่ะต้องบอกว่ามีข่าวที่แบบว่า เห็นแล้วก็แอบขำเบาๆค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามีบ่อนคาสิโนขนาดใหญ่แห่งหนึ่งนะคะได้จัดแคมเปญบินตรงเสียมราฐเล่นฟรีในปอยเปต โดยออกตั๋วเครื่องบินจากกรุงเทพไปยังสนามบินเสียมราฐ จากนั้นก็มีรถตู้ส่งอีกนะคะสามชั่วโมง ไปยังคาสิโน ลดราคาห้องพักแจกเครดิต โปรโมชั่นถึงขั้นอยู่ฟรีเล่นก่อนจ่ายทีหลัง ฟาดโปรกันแบบสุดคุ้มเพื่อดึงดูดลูกค้า ก็ฟาดโปรกันสุดฤทธิ์สุดเดชค่ะ และในขณะที่ฝั่งนู้นค่ะเดือดร้อนหนักมาก ฝั่งไทยเราเองก็ยังคงเดินหน้าซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ตามโรงเรียนนะคะแล้วก็ตามจุดสำคัญที่ใกล้ชายแดน เพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ และตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าจากศูนย์กลาง scam center โลก กลายมาเป็นเมืองที่ไฟดับเน็ตหลุดบ่อนใกล้เจ๊งไปซะแล้วค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เกิดจากการตัดสินใจของกัมพูชาเองทั้งนั้นล่ะค่ะ ที่เลือกจะตัดไฟจากไทยก่อน และผลที่ได้รับก็คือน่าจะหายมั่นหน้าทันทีเลยนะคะ เพราะว่าตัดเองดับเองเดือดร้อนเอง ดูทรงแล้วกัมพูชาน่าจะไม่กลับมาฟื้นตัวได้ง่ายๆแน่นอนด้วยค่ะ